สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันกันนะคะ ประจำปักหลังของเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาเริ่มผู้ที่เกิดวันอาทิตย์กันนะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนมาดูนะคะว่าการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหม ตัวเลขนำโชคที่มาดามให้คือ ห้าสองสองสี่หนึ่ง เดี๋ยวตอนท้ายมาดามจะให้เคล็ดลับเสริมดวงประจำปักหลังนะคะ ของเดือนพฤศจิกายนว่าเราควรไปเสริมดวงยังไงที่จะทำให้ดวงของเราเฮงดวงของเราปังนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ การงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงปักหลังเขาถือว่าดีเลยทีเดียวนะนะคะ เพราะว่าในที่นี้เขาบอกว่าการงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ดี แต่ว่าก็สิ่งสิ่งหนึ่งที่จะต้องเผชิญก็คือการที่จะต้องมีคู่แข่งมีอุปสรรคจากการที่เราทำงานไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานธุรกิจส่วนตัวหรืองานอะไรก็ตาม เราลงมือทำหรือลงมือหยิบจับที่จะทำอะไรปุ๊บ มันจะมีคู่แข่งเข้ามาทันทีนะคะ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าเราสามารถข้ามผ่านไปได้ด้วยดี จากความรู้ความสามารถความสามารถเฉพาะตัวของเรา เขาบอกว่าเราเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า <coughs> มีบุญเก่าคอยเกื้อหนุนจุนเจืออยู่สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงปักหลังนี้ถือว่าเรียกว่าการงานผ่านไปได้ด้วยดี ถึงจะมีอุปสรรคบ้าง แต่ก็สามารถข้ามผ่านได้ ดังนั้นเรามาดูที่การเงินกัน การเงินของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เขาบอกว่าเป็นการเงินที่คาดหวังอะไรไม่ได้นะคะ มันอาจจะเป็นดูเหมือนว่าน่าจะดีแต่บางทีมันก็ยังไม่น่าที่จะเป็นที่พึงพอใจของเราเท่าไหร่นัก หรือบางทีอาจจะได้มากกว่าที่คิดก็ได้ เพราะฉะนั้นการเงินของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเป็นสิ่งที่เข้ามาแบบคาดหวังไม่ได้ ใครที่ทำ เอ่อ เขาเรียกว่าใครที่ทำงานประจำในช่วงปักหลังนี้อาจจะมีการที่จะได้ได้รับโบนัส ได้รับเงินปันผล หรือใครที่ทำธุรกิจขายตรงก็อาจที่จะได้เขาเรียกว่าได้เงินรางวัลนะคะ เป็นมากบ้างน้อยบ้างขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวเรานะคะ ดังนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะกำหนดได้หรือเดาได้ว่ามันจะมากหรือมันจะน้อย แต่ก็เรียกว่าได้มีความสุขกับการที่ได้รับก็แล้วกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับเงิน มีโอกาสที่จะได้รายได้แบบฟุกๆเข้ามานะคะ หรือมีเงินรางวัลเกิดขึ้น หรือใครที่ เอ่อ เขาเรียกว่า ใครที่เล่นหุ้น ใครที่ทำ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ชอบเสี่ยงโชค ก็มีโอกาสที่จะได้ ได้เงินรางวัล ได้เงินเสี่ยงโชค ได้เงินจากลาภลอยนะคะ หรืออาจที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ของขวัญของรางวัลเราก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้าง ความรักมาที่คนโสดก่อน คนโสดมีเกณฑ์ของการที่จะได้สละโสดนะคะ จะมีคนเข้ามา เขาบอกว่าคนที่เข้ามาในที่นี้เราสามารถที่จะควบคุมเขาได้ เราเขาอาจที่จะ รักเราชอบเรา แล้วก็ เชื่อฟังเรานะคะ เราอาจที่จะสามารถชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ได้ แต่ในที่นี้อย่าลืมนะคะ สำหรับใครที่โสดอยู่ แล้วมีคนเข้ามา มันอาจที่จะเป็นช่วงของเขาเรียกว่าช่วงโปรโมชั่น ดังนั้นดูนานๆ ดูให้ยาวๆ ช่วงโปรโมชั่นเราอาจจะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ได้ แต่ดูไปนานๆ มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นดูให้นานๆไว้ก่อนจะดีกว่า ศึกษากันให้แน่ใจ ให้เลยช่วงโปรโมชั่นแล้วถ้าเขายังเป็นเหมือนเดิม ก็เรียกว่าโอเคสำหรับเรานะคะ ค่อยตกลงปรงใจ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในที่นี้เขาบอกว่าคู่ครองของคุณคุณไม่ต้องไประแวงอะไรเขาเลย เขาเป็นคนที่ เราสามารถ control เขาได้นะคะ เขาจะฟังเรา เขาจะมีความนึก เอ่อ เขาเรียกว่าความคิดของเราเป็นใหญ่ ไม่ว่าเราจะชี้หรือเราจะบอกอะไร เขาจะเชื่อฟังในคำพูดของเราทั้งนั้น เพราะฉะนั้นใครที่มีคู่แล้วก็ถือว่าสบายใจได้เลย ไม่ต้องกลัวว่า เอ่อ คู่ครองของเราจะออกนอกลู่นอกทางไหม จะทำให้เราไม่สบายใจไหม ไม่เป็นนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงาน หรือแม้กระทั่งคนที่อายุ สี่สิบ อัพ ห้าสิบ อัพ ไปแล้ว ช่วงนี้มีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ อาจจะมีมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่อายุ แต่สำหรับใครที่ สี่สิบ อัพ แล้วก็ควรที่จะต้องไปหาหมอคอยหมั่นตรวจสุขภาพ ประจำปีจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าในที่นี้ตรวจสุขภาพประจำปีในที่นี้เขาบอกตรวจกัน หก เดือนครั้งเนี่ยดีที่สุด มันจะเพื่อความชัวร์ ในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองร่างกายต้องการการเยียวยาแล้วนะ ใครที่ทำงานหนักมากเกินไป ใครที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำบอกได้เลยนะคะว่าสุขภาพคุณต้องการการพักผ่อน สุขภาพคุณต้องการการแก้ไข ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดถ้าเริ่มรู้สึกผิดปกติกับร่างกาย อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ ไปหาหมอไปปรึกษาแพทย์ซะ มันจะได้หนักมันจะได้เป็นเบา หรือว่าเขาเรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลม อย่าปล่อยให้มันมีอาการหนักเกิดขึ้น แล้วมันจะทำให้เรารักษายากเสียเงินเยอะนะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้าง ก็ถ้าถ้าถามถึงว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะมีโชคลาภไหม จะได้โชคลาภจากคนตายนะนะคะ อย่างเช่นว่าอายุของคนตายหรือคนที่ในครอบครัวใครที่จากไปแล้วนะคะ ลองเล่นเล่นอายุเขา ก็เรียกว่า จะเป็นได้เลขจากผีบอกต้องบอกแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเลขจากผีบอกเนี่ยเผอิญตรงกับมาดามก็ลองเสี่ยงดูนะคะ ในที่นี้มาดามไม่ใช่เจ้าแม่ให้หวยนะ แต่ก็ให้เป็นวิทยาทานเฉยๆ ใครคิดว่าเลขถูกอกถูกใจก็ลองซื้อดู <coughs> ทีนี้เรามาดูเคล็ดลับเสริมดวง เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะว่า ในที่นี้เราควรจะเสริมดวงทางด้านไหน จะทำให้ดวงเราเฮงดวงเราปัง มาดามจะให้ทั้งหมดสามหัวข้อ คุณจะทำทั้งหมดทั้งสามหัวข้อเลยก็ได้ หรือถ้าคุณไม่สะดวกที่จะทำทั้งสามหัวข้อ ก็ทำหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งก็ได้นะคะ ดังนั้นผู้ที่เกิดวันอาทิตย์หัวข้อแรกที่จะให้ เคล็ดลับในการเสริมดวง เขาบอกว่าให้สวดพระคาถาประจำวันพุธนะคะ สิบเจ็ดจบ ในวันอังคาร ขออภัยนะคะ เสมหะเยอะมากเลยช่วงนี้ <coughs> สวดพระคาถาสิบเจ็ดจบประจำวันเอ่อในวันอังคารนะคะ พระคาถาประจำวันพุธ แต่สวดวันอังคารนะ ต้องต้องย้ำ เดี๋ยวคนจะเอ๊ะ ไม่ใช่พระคาถาประจำวันอังคาร พระคาถาประจำวันพุธ แต่ให้สวดวันอังคาร สิบเจ็ดจบ ในเวลา สามทุ่มครึ่ง ถึงสี่ทุ่ม ถึงสี่ทุ่มครึ่ง ในช่วงระยะเวลาเนี้ย สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่ง คุณสะดวกสวดเวลาไหนให้สวดให้สวดตอนนั้นนะคะ อย่าให้เกินหรืออย่าก่อนหน้านั้น สิบเจ็ด จบสั้นๆ จบแล้วก็อธิษฐานขอพร ขอสิ่งดีๆ ปีนี้ขอบอกให้รู้เลยนะคะว่าวันพุธอธิบดีเป็นวันดี ถ้าคุณสวดพระคาถาประจำวันพุธ คุณอธิษฐานเรื่องโชคลาภ เรื่องหน้าที่การงาน เรื่องการเงิน เรื่องความรัก เรื่องอะไรก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะสวดวันอังคารเรื่องหน้าด้านหน้าที่การงานจะยิ่งเฮงยิ่งปัง สวดวันพุธไม่ว่าเรื่องอะไรก็ดีทั้งสิ้น เพราะว่าเป็นวันอธิบดี ทีนี้อีกอันหนึ่งที่จะให้ทำก็คือ ให้ไปปล่อยปลานะคะ ปล่อยปลาอะไรก็ได้ แต่ขอให้เป็นปลาหน้าเขียงที่กำลังจะถูกเชือด จะได้บุญแรงที่สุดนะคะ ไปปล่อยปลาในช่วงเวลา บ่ายสามโมงนะคะ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา ในช่วงระยะเวลาเนี้ย สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา ให้ไปซื้อปลาหน้าเขียง ให้ไปปล่อยในวันเสาร์นะคะ ทีนี้ถ้าปล่อยในวันเสาร์เนี่ย เราน่าจะปล่อยสักเจ็ดตัวนะคะ สิบตัวแล้วแต่เรานะ เพราะวันเสาร์กำลัง วันเสาร์เนี่ยเจ็ด กำลังของวันเสาร์คือสิบ คุณจะปล่อยเจ็ดตัวหรือสิบตัวก็แล้วแต่คุณนะคะ ในวันเสาร์อธิษฐานขอให้สิ่งดีๆอยู่กับเรา สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ให้ปลดปล่อยออกไป ขอให้ชีวิตเรามีอิสระ ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ วันเสาร์คืออุปสรรคต่างๆ ที่กำลังจะมีเกิดขึ้นกับชีวิตเรา ก็ขอให้อุปสรรคเหล่านั้นลอยไปกับน้ำ ไปกับปลาที่เราปล่อย ให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ถ้าเรากำลังจะเจ็บป่วยเรากำลังที่จะเป็นอะไรในที่นี้เขาบอกว่าดวงผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นเราปล่อยปลาเสร็จไปปล่อยปลาหมอก็ได้นะคะเขาบอกว่าปล่อยปลาหมอเรื่องสุขภาพปล่อยปลาหมอก็ได้เจ็ดตัวสิบตัวแล้วแต่คุณในวันเสาร์ช่วงบ่าย สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาเอาช่วงในในระยะเวลานี้แต่ต้องเป็นวันเสาร์นะคะอธิษฐานในสิ่งที่ดีๆ แล้วก็จะได้ดีสมดังที่ปากคุณนะคะอีกหนึ่งหัวข้อมาดูกันนะคะว่าควรทำอะไร เขาบอกฮะว่า <coughs> ให้เสริมสวยเสริมหล่อนะคะอย่างเช่นแต่งหน้าทาแป้งหรือหวีผมก็ได้นะในวันพฤหัสบดีคือเราก็ทำตัวของเราเนี่ยให้ดูสวยดูหล่อไม่ใช่ปล่อยผมกระเลอะกระลังในวันพฤหัสบดีเพราะปีนี้วันพฤหัสบดีโลกาวินาศมันไม่ค่อยดีสะสางสางผมนะเห็นไหมเราหวีผมเราสางผมเป็นการสะสางสางเอาสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตเราไป วันพฤหัสบดีปีนี้ไม่ดีดังนั้นคนที่เกิดวันพฤหัสบดีก็ยิ่งน่ากลัวหน่อยนะคะปีนี้ใครเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ย ถือว่ากำลังเผชิญกับชะตากรรมสักนิดนึงเพราะปีนี้พฤหัสบดีโลกาวินาศแต่วันพุธเป็นวันดีนะคะดังนั้นในนี้เขาบอกว่าในวันพฤหัสบดีให้คุณ เสริมสวยเสริมหล่อด้วยการ แต่งหน้าทาแป้งหรือหวีผมถ้าเป็นผู้ชายไม่จำเป็นต้องแต่งหน้านะคะหวีผมก็ได้หวีผมมันคือการสางผมระหว่างที่เราสางผมเนี่ยเราก็สางไปเลยพระรหัสกำลังสิบเก้าหวีไปสิบเก้าครั้งนะคะหวีไปสิบเก้าครั้งในระหว่างที่หวีค่อยๆหวีนะหวีไปอธิษฐานไปหวีไปอธิษฐานไป แล้วเราก็บอกว่าเราสะเรากำลังสางสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตเราไปขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเหลืออยู่อะไรที่เป็นอุปสรรคอะไรที่ไม่ดีอะไรที่ทำให้เราติดขัดก็ขอให้หลุดพ้นออกไป สุขภาพที่กำลังจะแย่ก็ขอให้กลับมาเป็นสุขภาพที่แข็งแรงนะคะการเงินที่กำลังติดขัดก็ให้ขอให้เป็นการเงินที่กำลังไหลลื่นมีเงินมีทองไหลมาเทมาเหลือกินเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้นะคะคุณพูดแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีๆก็จะอยู่กับคุณคุณจะทำทั้งสามหัวข้อเลยก็ได้เป็นการเสริมดวงที่ดีสำหรับคุณหรือคุณจะทำเพียงหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งก็แล้วแต่คุณแต่ทำตามวันที่มาดามบอกอย่างเช่นสวดพระคาถา ประจำวันพุธในวันอังคารสิบเจ็ดจบต้องสวดวันอังคารปล่อยปลาต้องปล่อยวันเสาร์นะคะปล่อยปลาก็ปล่อยตามกำลังของวันจะสิบตัวหรือจะเจ็ดตัวก็แล้วแต่คุณนะคะ แล้วก็หวีผมในวันพฤหัสนะคะ เอาง่ายสุดคือหวีผมไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึงเที่ยงนะคะ ต่อให้เราทำงานเราก็ทำได้เรานั่งทำงานอยู่เราสางผมสิบเก้าทีเอง สางไปแล้วก็อธิษฐานไป สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ค่อยสะสางหลุดออกไป เหลือแต่สิ่งที่ดีๆไว้ ถ้าสุขภาพเรากำลังไม่ดีก็ขอให้สุขภาพเราดีกลับมาแข็งแรงนะคะ ใครที่กำลังจะเริ่มรู้สึกว่ามันมีอาการเจ็บป่วยเกิดขึ้น ก็ขอให้โรคที่เป็นอยู่เนี่ย เจอหมอดีเจอหมอเก่งรักษาหายนะคะ ก็จบคำพยากรณ์นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามและเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ มาดามจะได้มีกำลังใจจัดทำคลิปดีๆออกมาให้กับทุกๆท่านอีกนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ